นี่ครับ หลังสุดท้ายพอดีหมายนี้ครับ โอ้ หนูรุ่นงามครับ เพิ่งได้ครับ หมายนี้เพิ่งได้ตัวแรกครับ จับหางครับ หนูรุ่นนี้ครับ งาม สวัสดีตอนเช้าๆ อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาแล้วครับผม มาหายามหนูแล้วครับ ยามไปนำ ใส่เพิ่มไปนำครับ สไตล์ผม มาลุ้นกันครับผม พอได้ขั่วได้อ่อมบ่ หนูปีนี้พอได้กินนะครับ แถวบ้านก็ได้ ถือว่าโอเคอยู่ครับ จะเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มีแต่ฤดูกาล เป็นฤดูกาลล่าหนูแล้วครับผม ทางบนเป็นหนองสาป่าบัวครับ บัวก็งามงาม ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ ครับ มาลุ้นกันเลยครับผม หมายนี่ผมเอามาใส่เพิ่มอีกสามสี่หลังครับ ตะหุยไงพี่น้อง บ่ต่ำนะ เดี๋ยวที่ใส่นี่อีกหลังหนึ่งครับ หลังนั้นก็บ่ต่ำ เอา แม่นดำๆ แม่นบ่พี่น้อง แม่นครับ แม่นครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายพอดีหมายนี่ครับ โอ้ หนูรุ่นงามๆ นะครับนี่ เพิ่งได้ครับ หมายนี่เพิ่งได้ตัวแรกครับ จับหางครับ หนูรุ่นนี้แหละครับ งาม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับผม แต้มแรกครับผม งามๆ ครับ เบิ่งสองหลังนี่ครับ ผมย้ายมาหมู่บ้าน หลังนี้ฮอยเด๋อ เด๋อบ่วง ทางงามๆ พี่น้อง เป็นหนูตัวบ่ใหญ่หรอก มันใส่หันหลังหนึ่ง เป็นสีมุ่นๆ มุ่นๆ พี่น้อง คือบ่เห็นหนู นี่ไม้ผมอะ มันเสร็จเขาเจ้าแล้วบ่ครับ โอ้ย โอ้ย หลุดพี่น้อง มีดขาดเลย โอ้ย ผมย้ายมาใส่หมู่บ้านนี่เด้อครับเนี่ย เมื่อคืนบ่ได้มายามซะแล้ว โอ้ย เรียบร้อยดีเลยครับ นี่ผมใส่คล้องเนี่ย ว่าอยู่ เดี๋ยวมามันเป็นสีมุ่นๆ ขาดครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย ผมเห็น ผมเลยย้ายมาใส่ใหม่แต่เนี่ย โอ้ เสียดาย เสียดาย หลังนั้นฮอยเด๋อ เอา เดี๋ยวใส่ใหม่ครับ นี่บ่วงก็นี่เสียพี่น้อง เนี่ยผมใส่นี่ นี่ไม้ผมอะ หายนะครับ นี่ผมใส่นี่ มันดึงเข้ามาขาดด้วยพี่ครับเนี่ย แม่สองตัวแล้วครับ ขาดหมดเนี่ย นี่มันดึงมาของอยู่เลย โอ้ย เพราะมันต่ำอยู่สองมื้อแล้วหม่องนี้ นี่ ผมใส่มันบ่ถือเทื่อ คืนบ่ได้มายามแต่แล้ว ขาดเลยครับ ไปของอยู่ใต้ต้นพร้าว ง่าพร้าว โอ้ เดี๋ยวสิใส่ถิ่มไว้อยู่ดอกครับ หมายนี้ได้สองตัวแล้วครับ มาเบิ่งครับ สิมีตัวอีกบ่ นี่คือมุ่นน่ะ ฮอยหมาบ่ครับ แม่นคือมุ่นเลยพี่น้อง ขาด เอ๊ะ ฮอยถืกหนูเหรอครับเนี่ย หมามาพ้อจั่งใดวะ เรียบร้อยแล้วครับ ขาดเลย ดึงขาดเลย แม่ มื้อนี้ก็เป็นจั่งซี้เนาะ โอ้ย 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 หมาตะเกาก็บ่มีจักเทื่อเอาเนี่ย ว้าย หมุนเอเลยพี่น้องคุณ ฮอยหมา ฮอยหยังถืกบุ ฮอยหมาล่ะนี่ ฮอยหนูถืกล่ะ หมามากินจั่งใดบุครับ หมุนเอเลยพี่น้องเอ้ย เจ้ามันสามตัวนี่แหละครับ หลุดอ่ะ โอ้ มือมันสิเป็นเนาะครับเนาะ มือมันสิเป็น นี่ก็บ่วงปิ้นนะครับ โอ้ สิใส่ถิ่มไว้อยู่ดอก สองหลังเนี่ย โอ้ย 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 ขาดเป็นว่าเล่นเลยครับมื้อนี้ ตัวนี้สงสัยหมา หนูถืกหรือหมายองเนี่ย สรุปผลงานวันนี้ครับผม โอ้ ได้ตัวเดียวครับ เซ็งขนาดครับมื้อนี้ ขาดไปสามหลังครับ บ่ได้ไปยามแต่แล้วเมื่อคืนเนี่ย ครับ ได้หนูใหญ่ไป ได้หนูเฒ่าไปตัวหนึ่งครับ ขาดไปสามตัว อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับ เป็นกำลังใจต้อยอีสานบ้านทุ่งครับ ที่ปล่อยเลี้ยงเลี้ยงกันไปนี่นะครับผม